ใช้ iPad เป็นจอที่ สอง ของ MacBook ง่ายๆ ด้วย Sidecar คุณสมบัตินี้เอาใจคนที่มี MacBook แล้วก็ iPad ใช้งานเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการทำงานมากขึ้น โดยคุณสมบัติที่ชื่อว่า Sidecar นั่นเองค่ะ การตั้งค่าคุณสมบัตินี้ก็ง่ายแสนง่ายมากๆเลย เพียงแค่ตรวจสอบให้มั่นใจว่าบน MacBook และบน iPad ใช้ Apple ไอ ดี เดียวกัน และเปิดสิทธิ์ สอง ปัจจัย รวมไปถึงเปิด Wi-Fi และ Bluetooth ด้วยนะคะ อีกอย่างสำหรับใครที่ต้องการที่อยากจะใช้ Mac และ iPad ในคุณสมบัติ Sidecar แบบไร้สาย อุปกรณ์ทั้งสองเครื่องนี้ต้องอยู่ห่างกันไม่เกิน สิบ เมตร ระยะ Bluetooth ค่ะ หลังจากนั้นเราสามารถเข้าไปเปิดคุณสมบัติ Sidecar ได้เลย จะมีสัญลักษณ์ AirPlay อยู่ด้านบนขวามือบนเครื่อง MacBook ค่ะ แล้วมันจะเห็นชื่อเครื่อง iPad ของเราเลยทันที หรือถ้าเกิดใครหาไม่เจอนะคะ ให้แตะไปที่สัญลักษณ์รูป Apple ด้านบนซ้ายมือบนเครื่อง MacBook แตะไปที่ตั้งค่าระบบ หลังจากนั้นเข้าไปที่ Display หรือหน้าจอ ด้านล่างจะมีคำว่า AirPlay Display ให้แตะเข้าไปและเลือกชื่อเครื่อง iPad ของเราได้เลยเพียงเท่านี้นะคะ iPad ก็จะกลายเป็นจอที่ สอง ของเครื่อง Mac ทันที ซึ่ง Sidecar มี สอง แบบให้เลือก อย่างแรกจะเลือกเป็นแบบ Mirror ก็ได้ค่ะ ก็คือเป็นจอเดียวกันบน MacBook ทั้ง สอง เครื่อง อย่างที่ สอง เป็นแบบ Separate Display Separate Display ตัวนี้แบ่งเป็นจอแยก ซึ่งถ้าเกิดว่าเตยท่องเว็บไซต์อยู่บนแอป Safari แล้วเปิดแอปรูปภาพบน MacBook ขึ้นมา ต้องการที่อยากจะแก้ไขรูปภาพรูปนี้นะคะบน iPad เตยก็สามารถลากแอปรูปภาพค่ะ ไปไว้บนจอ iPad และใช้ Apple Pencil ในการขีดเขียนรูปภาพได้เลยทันที เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคุณสมบัตินี้ประหยัดเวลามากๆเลยใช่ไหม และอีกอย่างประหยัดค่าใช้จ่าย เราไม่ต้องเสียเวลาไปซื้ออุปกรณ์เสริมอีกด้วยนะคะ Trick and Tip คลิปหน้าเตยมีอะไรเจ๋งๆ มาแนะนำเพื่อนบ้าง อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ